ดี๋ยวอาจารย์ปิดก่อน อ่ะ เริ่มแรกมาคือเสียบปลั๊กให้เรียบร้อยนะครับ มันก็จะขึ้นสัญญาณแบบนี้ ก็คือตอนนี้ถ้าเป็นแบบนี้คือเครื่องมันกำลังติดอยู่ เราก็กดตัวนี้ค้างเอาไว้ ปุ๊บมันจะเสียงตึ้งตัดขึ้นมา คือถ้าเครื่องมันถูกเซตปกติ ตรงนี้คือเซตก็คือเซตโปรแกรมที่อุณหภูมิหนึ่งร้อยห้าองศา เออ นี่คือขึ้นปกติแล้ว จริงๆถ้าเกิดอุณหภูมิมันกำลังลงเนาะ มันจะขึ้นสัญลักษณ์ เดี๋ยวอาจารย์จะให้ดู มันจะขึ้นสัญลักษณ์ ถ้าอุณหภูมิมันลงเนี่ย มันจะพยายามขึ้นสัญลักษณ์ ฮีเตอร์ทำงานให้เราสังเกตว่า เดี๋ยวมันจะมีรูปฮีเตอร์ นี่เห็นไหม อันนี้คือให้ความร้อนมันกระพริบขึ้นมา แสดงว่าเครื่องมันกำลังให้ความร้อนเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้มาดู ข้างในมันนะครับ เวลาเราจะดู เมนูข้างในเรากดขึ้นหรือลงอย่างนี้นะ สมมติว่ากดขึ้นอย่างนี้คือ เซตอุณหภูมิ ตอนนี้คือเซตอุณหภูมิที่เท่าไหร่อ่ะสมมุติว่าเราจะเซตอุณหภูมิเนี่ย เมื่อกี้อาจารย์กดมาจากหน้านี้นะครับ หน้าหน้าทั่วไปของมัน หน้าหน้าแรกของมัน อาจารย์กดขึ้นทีหนึ่งการเซตอุณหภูมิ กดโอเคเข้าไป คือเราจะปรับอุณหภูมิ อ่า สมมุติว่าเราจะต้องการแค่ หนึ่งร้อยองศา อ่า อ่า หนึ่งร้อยองศาเราก็ กดเลือกหนึ่งร้อย แล้วก็กดโอเค นะครับ กดโอเคปุ๊บ อย่างนี้ มันก็จะเซตไว้ที่หนึ่งร้อยแบบนี้นะครับ แต่ครั้งเนี้ยที่เราจะใช้งานก็คือร้อยสิบบวกลบห้าลบร้อยห้านะ จะใช้ประมาณร้อยห้านะครับ เราก็กด อ่า เดี๋ยว กดโอเคค้างไว้ แล้วก็ เพิ่มอุณหภูมิ เป็นที่ ร้อยห้า แล้วก็กดโอเคนะครับ อ่า จนมันไม่กระพริบ อย่างนี้ก็แสดงว่ามันเข้าสู่โหมดปกติละ เรากด แฟบ อ่า ตัวต่อมาถ้าเกิดเรา อันนี้คือหน้าปกติหน้าที่หนึ่ง เรากดขึ้นครั้งที่หนึ่งคือเซตอุณหภูมิ กดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง แฟบ แฟบมันเป็นช่อง เดี๋ยวอาจารย์จะให้ดูช่อง อ่ะ เห็น เห็นใบข้างในไหม เนี่ย นี่ให้ดูก่อน อ่า ตรงช่องตรงเนี้ย นี่ ช่องตรงเนี้ยมันจะมีใบ ใบอยู่ อ่า ใบเป็นใบดู มืออาจารย์ไหม ใบคือใบเปิดปิดแบบนี้ แฟบสองมันจะประมาณนี้ แฟบสามจะประมาณนี้ คืออากาศออกเต็มที่ เราเซฟไว้แฟบสองเนี่ย ก็คือให้มันอากาศออกปริมาณหนึ่งนะครับ อ่า ก็ไม่ต้องไปปรับอะไร ใช้ที่แฟบสอง อ่ เวลาปิดต้อง ต้องหมุนตรงนี้นะ ให้มันสนิท อ่า แบบสองเราไม่ได้เซตอะไรเนาะเราก็กดขึ้นไปต่อ ramp ramp คือการให้อุณหภูมิขึ้น อยากให้มันขึ้นเร็วๆ หรือขึ้นช้าตรงนี้ไม่ต้องไปเซตนะครับ ไม่ต้องไปเซตข้ามไปเลย ไอตัว thermal อ่าตัว T lim เนี่ยก็คือ thermal limit คำว่า thermal limit หมายความว่า อุณหภูมิที่เราให้มันสูงสุดได้เท่าไหร่ ตอนนี้เราอยากได้ร้อยสิบบวกลบห้าเรากำหนดต่ำสุดไว้ร้อยห้าสูงสุดมันก็ไม่เกินร้อยสิบห้าเราก็กำหนดไว้สูงสุดที่ร้อยสิบห้านะครับ มันจะไม่เกินนี้ถ้าเกินมันก็จะตัดลงมานะครับ อ่า อันนี้ไม่ต้องปรับอะไร user ไม่ต้องปรับอะไร relay off ก็คือให้มันปิดเครื่อง เราก็ไม่ต้องเซตไม่ต้องให้มันมีนะครับ ไม่ต้องให้มี ถ้ามันมีมันก็จะเกิดการปิดตัวเอง ไว้ตามเวลาที่เราตั้งเอาไว้เราไม่ต้องเซตนะครับ สมมุติว่ามันมีสมมุติกดโอเค อันนี้คือเซตหนึ่งวัน ให้มันปิด อันนี้สองวันให้มันปิด โดยปัญหาส่วนมากก็จะมาเซตตรงนี้ ซึ่งไม่ต้องเซตให้เซตเป็นศูนย์ นะครับ ศูนย์ไปเลย ศูนย์ minute ก็คือ delay off ไม่มีแล้ว เดี๋ยวนะ ขอเคลียร์ delay off ก่อน ก็คือไม่ได้เปิดอ่ะ ตอนนี้อาจารย์ไม่ได้เปิดมัน อ่าไม่ไม่เปิดมันแล้วนะครับ ไม่เปิดก็คือไม่ได้ตั้งเวลาปิดเครื่องนะครับ ไม่ได้ตั้งเวลาปิดเครื่องอาจารย์ไปต่อ อันนี้ก็คือหน้าแรก ดูนะวนนะ หน้าหนึ่ง หน้าสองเซตอุณหภูมิ หน้าสามคือเซตการเปิดปิดของใบ ใบ ให้ถ่ายเทความชื้นออกนะครับ อ่ะอันนี้ก็คือการขึ้นของอุณหภูมินะครับ ให้มันขึ้นเร็วขึ้นช้า ตัวนี้ก็คืออุณหภูมิสูงสุดที่ตั้งไว้ให้มันทำได้ แล้วก็ให้มันลงมานะครับ ต่อมาก็คือ user ไม่ต้องไปยุ่ง relay off คือตั้งเวลาปิดเครื่องไม่ต้องยุ่งนะครับ ก็จบกระบวนการ